วันนี้เดี๋ยวมา ดูส่วนของ อันนี้เป็นก้นชาร์จของ แบบ TypeC ของยี่ห้อ Infinix นะครับ Infinix Infinix ตัวนี้รู้สึกว่าจะ Note สิบเอ็ด เอส เนี่ยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า จะ ชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จแล้วต้องขยับไปขยับมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลย ชาร์จไม่เข้าแล้วตอนนี้ก็เลยเอามาเพื่อจะมาซ่อมระบบชาร์จนะครับ อันนี้คือการนี่คือยกส่วนของก้นชาร์จขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ที่ลูกค้าโยกหรือว่า ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ จะจะยกตัวอย่างให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับว่า ถ้าปกติ ถ้าปกติคือเวลายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ขาตะกัว ขาลายปิ้นนะครับ จะยังอยู่แบบนี้นะครับ แต่ในส่วนของเครื่องนี้ของลูกค้าเห็นไหมครับ หายไปหมดเลยทั้งแถบนะครับ ก็คือ เกิดจากการใช้แล้วโยกซ้ายโยกขวานะครับ ลายปิ้นขาดหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ถ้าจะ ให้แบบง่ายก็คือสั่งแบบตัวชาร์จ support ทั้งชุดมาเปลี่ยนนะครับ แต่ก็จะได้ตัวเทียบนะครับ ไม่ได้ตัวแท้ ส่วนเครื่องนี้ลูกค้าต้องการอ ของแท้ใช้งานอยู่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวผมต่อลายวงจรให้นะครับ ในส่วนของชาร์จ ให้ใช้งานได้นะครับ ก็ เดี๋ยวลงมือทำให้เลยนะครับ โอเคครับ